โอเคสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็คาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่จะแข่งกันในคืนนี้ ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็เวลาตี 3ของคืนนี้ แข่งที่แอนฟิลด์โรดนะครับผม ก็ลิเวอร์พูลหลังจากที่เสมอแมนยูไป0ประตูต่อ0ในแดงเดือดนัดล่าสุดนะครับ จริงๆก็มีหลังเกมคร่าวๆไปแล้วนะครับ อันนี้มาเก็บตกหลังเกมกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็ทีมยอดแย่นะครับผม ก็มีนักเตะลิเวอร์พูลติดมา 2 คนนะครับผม ก็ตามฟอร์มนะครับ ก็เป็นโซบอสไลกับดาวินนูเยสนะครับผม โอ้ฟอร์มจริงๆนูเยสนี่หลายนัดแล้วนะครับ ที่ไม่สามารถทำประตูให้กับลิเวอร์พูลได้ ก็ความคมนี่ไปหมดจริงๆ จริงๆผมมองว่าคนเนี้ย โอ้น่าจะเก่งมากนะครับผมตอนซื้อมาหรือว่าตอนตั้งแต่อยู่เบนฟิก้าเอยที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมโอ้นัดนั้นจับจำติดตาได้นะครับ แต่พอมาลิเวอร์พูลก็ คือก็ได้เรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่ถือว่าเข้าฝักเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับผม ส่วนโซบอสไลน์นี่ก็ฟอร์มดิ่งมาหลายนัดแล้วนะครับผมไม่เหมือนตอนที่มาใหม่ๆ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าทางเจอร์เกนคล็อปจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับผมทั้งแดนหน้าทั้งแดนกลาง ส่วนแดนหลังก็มีการบาดเจ็บของโจเอลมาติป อันนี้ก็น่าจะต้องหาตัวทดแทนแล้วนะครับผม โอเค มาดู 11 ตัวจริงที่คาดของลิเวอร์พูลในคืนนี้ก่อนนะผม ก็น่าจะมาในระบบเดิมนะครับ 4-3-3 ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นการหมุนเวียนระหว่างตัวหลักกับตัวสำรองนะครับผม ก็โปรแกรมค่อนข้างจะหนักนะครับผมในช่วงหลัง ก็อาทิตย์หนึงก็สุดสัปดาห์กับกลางสัปดาห์ก็แทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับผม ก็ผู้รักษาประตูหน้าก็คงจะต้องสลับเปลี่ยนมาเป็นเคเลเฮอร์นะครับผม ก็ได้ลงในบอลถ้วยอยู่แล้วนะครับผม ถึงจะเป็นรอบ 8 ทีม ก็แล้วแต่นะครับผม ก็ยังน่าจะได้รับโอกาส back four จะเป็นโกเมสนะครับผม ควานซ่า แล้วก็ เจอเอลฟานไดแล้วก็ ซิมิการ์ด ผมว่านัดนี้ ก็น่าจะเน้นพอสมควรนะผม ในแดนหลังก็น่าจะให้ทาง ฟานได บัญชาเกมรับนะผม ก็จะจับคู่กับดาวรุ่งอย่าง คอนซ่านะ ในแดนกลางก็จะ มี3คน เอลเลียต เอนโด แล้วก็เคอร์ติสโจนนะผม นัดนี้รู้สึกว่า กาเฟนแบกน่าจะมีปัญหา อาการบาดเจ็บนิดหน่อยนะผมก็ไม่พร้อมกับเกมนี้แล้วก็ drop ทางโซบอสไลซึ่ง ฟอร์มช่วงหลังมีปัญหาลงไปนะผม แดนหน้าก็น่าจะเป็นโมเมดซาร่าโคนิกาโปแล้วก็ดีแอสนะผมก็ drop นูเยส เป็นตัวสำรองนะผม ส่วนทีมเยือนนี่ก็ นัดล่าสุดนี่ถล่มวูฟไป3-0เลยนะผมก็น่าจะนำทีมโดยจาร์ลอตโบเวน ก็ นัดนี้ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะผมน่าจะเอาชนะไปได้นะผม ก็ต้องเน้นนะผมเพราะว่า ปีนี้ยังไม่ได้ถ้วยเอ้ยปีที่แล้วฟอร์มค่อนข้างจะล้มเหลวนะผมก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไม่ได้ไปปีนี้เจอเกนคล็อปก็น่าจะต้อง เรียกศรัทธากลับมานะผมก็น่าจะ มีถ้วยให้กับแฟนลิเวอร์พูลนะผมไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นในยูโรปาลีกหรือว่า ลีกคัพ FA คัพหรือว่าพรีเมียร์ลีกก็แล้วแต่นะผม โอเคคร่าวๆ ก็ประมาณนี้ส่วน ทีมนิวข่าวของลิเวอร์พูลนะผมก็ ฮามัน ดิทมาฮามันนะครับอดีต กองกลางลิเวอร์พูลนะครับผม ก็ ชี้ว่าฟอร์มของดาร์วินนูเยสน่าเป็นห่วง อันนี้ก็จริงนะครับผม คือ น่าเป็นห่วงมากๆช่วงหลังทำประตูได้ค่อนข้างจะน้อยถึงจะมีส่วนร่วมกับเกมแต่ว่า ในจังหวะที่เด็ดที่ขาดแบบ นัดล่าสุดแบบแดงเดือดอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนผลการแข่งขัน ให้กับทีมได้ ก็ทำให้มีปัญหาครับผม ส่วนนักเตะใหม่นะครับผมในเดือนมกราอันนี้ก็เริ่มจะโหมลงกัน บ้างแล้วเพราะว่า อีก2อาทิตย์10วันประมาณนี้ก็จะ เปิดตลาดหน้าหนาวแล้วนะครับผมก็ในส่วนของลิเวอร์พูลก็2ตำแหน่งหลักๆนะครับผมก็จะเป็น เซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งก็มาทดแทนของโจยมอติฟแล้วก็กองกลางตัวรับนะครับผม ก็ เซนเตอร์ก็น่าจะมีจากทางทีมของโปรตุเกสนะครับผมก็ทั้ง ปอร์โต้แล้วก็ สปอร์ติ้งลิสบอนก็ราคา จับต้องได้นะผม ซึ่งในพรีเมียร์ลีกเอง ก็ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไร สู้หลายๆทีมสู้เรื่องเงินหลายๆทีมไม่ได้นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้แพ้ในตลาดนักเตะ ทั้ง เอาง่ายๆอย่าง ฤดูกาลที่ผ่านมานะผมอยากได้กองกลางตัวรับ2ตัว ทั้ง ไกเซโดแล้วก็ลาเวียก็ ถูกเชลซี ปาดหน้าไปทั้งสองตัว คือผมไม่แน่ใจว่าเชลซีเขาอยากได้จริงๆหรือว่า ต้องการที่จะตัดแข้งตัดขาลิเวอร์พูลนะครับผมเพราะว่าไม่แน่ใจจะเอาไปทำอะไรตั้ง2ตัว แต่ละตัวก็แพงๆทั้งนั้นนะครับผม ก็ส่วนนักเตะก็มันเป็นเรื่องของเงินนะครับผม คือค่าเหนื่อยก็ทางเชลซีจ่ายได้ลิเวอร์พูลจ่ายไม่ได้ก็สู้ไม่ได้เขาก็ไปก็เห็นชัดๆอย่าง ของ แมนยูเมสันเมาส์นะครับผมก็มีข่าวทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูนะครับผมแต่ก็เลือกที่จะไปแมนยูซึ่งได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับผม ซึ่งลิเวอร์พูลจ่ายไม่ได้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ลิเวอร์พูล ถ้าจะ บิดแข่งกับใครก็ จะสู้ไม่ได้ทั้งในส่วนของค่าตัวและค่าเหนื่อยนะครับผมจริงๆลิเวอร์พูลไม่ได้ทีมที่ไม่มีตังค์แต่ว่า ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไร ในจะให้ค่าตัวและค่าเหนื่อยที่เหมาะสม กับตลาดจะไม่ทำให้เฟ้อ ขึ้นนะผม โอเคต่อไป ก็หลังจากที่มีดราม่ากันระหว่างรอยคีนกับ ฟานได คือตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะผม ก็ ฟานไดก็บอกว่าประมาณว่า เอ้ยแดงเดือดมีทีมเดียวนะที่อยากชนะอะไรเงี้ยครับอีกทีมนึงมาเอาแต่อุด รอยคีนก็ตอบโต้ไปประมาณว่าเฮ้ย คุณพูดอะไร30ปีมีแชมป์เดียวอะไรแบบนี้นะครับผมวันนี้ฟานไดก็ออกมาตอบโต้คืนนะครับผม ก็ประมาณว่าอยากให้มีเกมที่ดีอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนั้น ก็จริงๆไม่อยากให้ฟานไดออกมาตอบโต้นะผมอยากให้มีสมาธิในเกมนะผม โอเคเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคหลังจากจบคืนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะผ่านเข้ารอบไปได้หรือไม่อย่างไรนะผมโอเคครับสวัสดีครับ